มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้เดินทางเข้ามาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูว่าที่นี่มันที่ไหนนะครับ โอ้ ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา สะออน สะออน เดินทางมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นสถานที่ที่ผมมักมาชอบมานะครับนะ ถึงแล้ว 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 โอ้ ต้นข้าวนานะครับ กำลังเต็มรวงเลยนะครับ โอ้ น้ำยังหลายเลย น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับนะ น้ำนี่เพิ่นยังบ่เป่งออกไป เพราะว่าเอาไว้เลี้ยงเม็ดข้าวนะครับ ถ้าน้ำแห้งช่วงนี้เม็ดข้าวมันก็จะลีบนะครับ ก็เลยต้องเลี้ยงเม็ดข้าวไว้ก่อนนะครับ นี่คือที่นาลุงศรีนะครับ เคยมาถ่ายตอนช่วงดำนานะครับ ภูเขา ภูเขา กำลังออกฮวงเต็มฮวงเลยครับ ส่วนน้ำก็ยังชุ่มชื้นนะครับ มันเป็นวิธีการทำนาของ โอ้ มีใส่เบ็ดอีก ได้ปลาบ่น้อ มีเบ็ด มีคนมาลงเบ็ด สวยงาม สวยงาม สวยงามครับ ก็แวะมาเอาบรรยากาศให้ FC ได้ดูนะครับนะ ช่วงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านห้วยหวดนะครับนะ ซึ่งก็ ครับ ลุงศรีแกก็จะมาดูแลประจำ มาเป็นประจำ แสดงว่าลุงศรีมาตัดหญ้าอยู่นี่ ดู นู่นเนาะ ตัดหญ้า ในช่วงเช้านะครับ 18 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือบรรยากาศที่บ้านห้วยหวดนาที่หน้าลุงศรีนะครับ หมอกก็เริ่มจางจางจางเพราะว่าแดดออก เนี่ย บรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนากำลัง เริ่มแล้ว น่าจะอีกประมาณสัก 20 กว่าวันนี่ก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่า เนี่ยตรงนี้ก็เป็นบริเวณนี้ก็จะเป็นนาญาติๆลุงศรีนะครับ ที่จำกันได้ตอนที่มา ดำนานะครับ ข้าวเพิ่นเต็มฮวงดี สวยงามนะครับบ่มีหญ้ามีหยังโอ้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะรับน้ำจากนู่นนะครับ มันจะมีคลองน้ำส่งมา มีคลองน้ำส่งมาก็จะรับน้ำลงมาเรื่อยๆ จะเห็นไหมครับ จะเป็นระดับนา มันจะเป็นชั้นชั้นชั้นลงไป ความสูงต่ำนะครับนะ ทำนาง่ายนะครับ ตามวิถีชาวบ้าน ทางนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็นะ ก็จะมีชาวบ้านมาตัดหญ้าตัด ไปให้วัวนะครับ ขนาดช่วง7 โมง 7 โมงแล้วเนี่ย แดดเริ่มออกแล้ว บรรยากาศก็เถียงนาก็ลุงศรีน่าจะ เริ่ม มาเตรียม ไว้เพื่อ รอรับการ นี่ครับ แสดงว่ามี ลุงศรีแกได้มาอยู่นะ โอ้ตรงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำมีน้ำ อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้นะครับ ที่บ้านผมยังต้อง ได้สูบน้ำ เข้านานะครับ เพราะว่ามันแห้งนะครับ น้ำเริ่มหมดไปแล้ว นะครับ ก็เลยต้องได้สูบน้ำ เข้าไปหล่อเลี้ยงเม็ดข้าวนะครับ เพื่อให้มัน ไม่ลีบนะครับ ถ้าเม็ดข้าวลีบมันก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เพราะว่ากับการลงทุนไป นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ เถียงนาลุงศรีอีกที่หนึ่งนะครับ งาม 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 โอ้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย อีกไม่กี่วันนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็คงต้องมีการเกี่ยวข้าวนะครับ ถ้ามีโอกาสจะมาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับนะ การเกี่ยวข้าวที่นี่เป็นยังไงนะครับ เขาเกี่ยวแบบไหน ใช้รถหรือใช้คนเกี่ยวนะครับ การเก็บเก็บยังไงนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ จะมาอัปเดตให้ FC ได้ดูตลอดนะครับ ที่นี่ บรรยากาศ โอ้ สุดยอด ขนาดแดดออกยังเย็นเลยนะครับ บรรยากาศ ชาวบ้านก็กำลัง บางคนก็ออกมาดูแล มาเก็บเบ็ด เก็บหลายอย่างครับ เก็บไซพวกนี้ โอ้ ตัวนั้นเหลืองแล้ว ข้าวตัวนั้นเริ่มเหลืองแล้ว มันมาถ่ายมาดูแล้วมีความรู้สึกว่าสดชื่นนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้ มีน้ำให้อาบด้วยลุงศรี น้ำฝนนะครับเนี่ย บ่ได้ใส่ไว้บ่ ตรงนี้จะเป็นท่อน้ำนะที่จำได้ ที่นี่ผมจำได้หมดนะ เพราะว่าผมมาตลอด อ๋อ แค่จะปล่อยน้ำลงไป เริ่มปล่อยน้ำลงไปแล้ว เป็นท่อ นี่ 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 มีแต่หอย มีแต่หอย โอ้ บ่ถืกปลาเนาะ นะครับ ก็มาเอาบรรยากาศให้ FC ได้ดูนะครับ ในช่วงเช้าๆ 7 โมงกว่าๆ นะครับ ให้ดูได้ดูบรรยากาศหลายๆ แบบหลายๆ แนวนะครับ ชีวิตชาวบ้านทางภาคอีสานนะครับ บ้านห้วยหวดนะครับ มีชีวิตยังไง ทำอะไรนะครับ บางคนก็เคยดู บางคนก็ยังไม่เคยดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ